ไงเขาถึงเรียกพี่ได้
ว่ามา
ที่ซูมแล้วมันช่วยอะไรไม่ได้เลยเธอดูดิมันมันเบลอร์อะ เนี่ยดูสิ
ว่าไงนะฝั่งนี้ เหมือนจะมี รับของวันไหน เอาแค่การ์ดนะบอกแม่ บอกแม่เอาแค่การ์ดนะ
เอาถามอะไร
ครับผม
ถามแล้วเขาถามแล้ว
เลิกโหลดกี่โมง
เลิกหล่อกี่โมง
โอ้โหต้องดูเวลาด้วยนะ
ยากเลยอะคำนวณไม่ได้ อ๋อไม่ไม่แค่ยี่สิบสี่หล่อหล่อตลอดไป
หล่อตลอด
ยี่สิบสี่น้อยไปยี่สิบสี่น้อยไป ใช่หล่อวันละยี่สิบห้าชั่วโมงครับ
เพราะเพราะเพราะ
ภูมิใจกับตัวเองจริง
แล้วไม่หยุดหล่อเนี่ย
ไม่มีไม่มีถ่อมตัวแน่นอน
ความสุขหรือยัง
ทำดีแล้วทำต่อไป
เออ มีคนจะเล่นมุก